นะผมนายเทิดชัยเทิดโยธินนะครับ เจ้าของโรงแรมบ้านทัชชา นะตั้งอยู่เลขที่ แปดหกหกหมู่หนึ่งตำบลอุ้มผางอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก นะหลังจากที่เราได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม นะครับทางโรงแรมก็ได้รับผลกระทบ นะบางส่วนนะครับแต่ทีนี้นะผลกระทบอื่นๆนั้นนะนักท่องเที่ยวก็อาจจะ มีข้อจำกัดในเรื่องของที่พักบ้างนะครับในการท่องเที่ยวในปีนี้ นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางอำเภออุ้มผางนั้นก็ยังยินดีที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว คิดว่า นะหลังจากนะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปแล้ว นะการท่องเที่ยวก็อาจจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะเราเองนะก็ยังทำการเปิดบริการรับนักท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่มีข้อจำกัดเนื่องจากว่าโรงแรมของเรานั้นเป็นโรงแรมขนาดเล็กนะครับมีสิบห้าห้อง นะมีสิบห้าห้องเราก็รับเราก็ให้การบริการนะครับอย่างเต็มที่นะเท่าที่เราจะสามารถนะครับให้ความสะดวกกับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมความสวยงามของอำเภออุ้มผางได้บ้างพอสมควรนะครับ แต่แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยินดีที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับให้มีความสุขในการมาเที่ยวชมที่อำเภออุ้มผางตลอดไปครับ ครับในส่วนของการป้องกันโรคโควิดนะครับในส่วนของโรงแรมนั้น นะครับ เราเองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของและเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ทำหน้าที่ในโรงแรมนั้นนะครับก็ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับสองเข็มและสามเข็มนะครับตามมาตรการการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะครับและข้อบังคับต่างๆของจังหวัดรวมทั้งของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของประจำจังหวัดตากด้วยและในส่วนของผู้ที่เข้าพักนั้นนะครับเราก็จะมี มาตรการในเรื่องของการวัดไข้นะครับวัดไข้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วส่วนของการป้องกันในส่วนของโรงแรมนั้นนะครับหลังจากที่เจ้าหลังจากที่แขกผู้เข้าพักนะครับ ได้เช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการทำความสะอาดนะครับในการฉีดนะครับแอลกอฮอล์นะครับทุกห้อง นะครับเป็นประจำนะครับและส่วนของการทำความสะอาดในส่วนของห้องต่างๆนั้นนะครับเราก็จะมีแอลกอฮอล์และสิ่ง นะครับที่เราเรียกว่า น้ำยาฆ่าเชื้อโรคนั้นนะครับ ให้เป็นการป้องกันอีกขั้นหนึ่งนะครับเราก็รับรองว่าในมาตรการนะครับตามมาตรการของทางรัฐบาลและการท่องเที่ยวนั้นนะครับของกระทรวงสาธารณสุขเราก็ยินดีเลยครับแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับข้อบังคับต่างๆนะครับอย่างเข้มงวดเพื่อเป็นการป้องกันและก็ช่วยกันรักษานะครับการป้องกันโรค โควิด สิบเก้า นะครับเป็นมาตรการตามมาตรการทางรัฐบาลนะครับตลอดไปครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูง
ช่วงนี้ ทำยังไงต่อครับเนี่ย
ก็เก็บกวาดทำความสะอาดค่ะ อ่า ผ้าบ้าง ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเขานะคะ ช่วยเอาผ้าซักให้หลายครั้งแล้วค่ะ ยายก็ได้มีเสื้อผ้าใส่หน่อยค่ะ
แล้วในเรื่องของรีสอร์ทเนี่ยเราจะเดินหน้าไปยังไงครับเนี่ย
ก็ยังไม่ทราบเลย ไว้ปรึกษาหารือกันค่ะ
มูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ที่บอกขายนะ ตอนนั้นน่ะ ลูกให้บอกขายก็ประมาณ สามสิบ ล้านค่ะ
นะ
ทั้งหมดค่ะแต่ตอนนี้
อืม
ไม่เท่าไรก็จะ ขายแล้ว ไม่เอาแล้ว
นะ
<chuckles> ค่ะ
ครับสำหรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางที่ไม่ได้ รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ก็ มีการปรับปรุงเตรียมพร้อมรอ จะเปิดฤดูกาลซีซั่นเนี้ยตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยก็ ก็มีความพร้อมนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนอำเภออุ้มผางในฤดูกาลนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีมาตรการของภาครัฐที่เกี่ยวกับ มาตรการขอบภัยเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดอยู่ อ่าก็อยากในฐานะประธานชมรมเนี่ยก็อยากจะให้ ส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะที่จะมา ตรวจสอบแก้ไขเรื่องมาตรการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอุ้มผางได้เนี่ย ก็ให้เร่งเร่งรัดนิดหนึ่งว่าเรามีไทม์ไลน์ไหมว่าจะเริ่มสิบห้าตุลาไหมพฤศจิกาธันวาไหมอะไรต่างๆเนี่ยคือก็เกิดความสับสนในผู้ประกอบการเช่นเดียวกันแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่เตรียมตัวที่จะมา ก็ยังสับสนว่าจะเปิดท่องเที่ยวเนี่ย รัฐบาลยังมีเคอร์ฟิวอยู่เขาก็ไปกลางคืนไม่ได้ต้องไปเช้าก็ต้องเสียเวลาเพราะมันเดินทางไกลอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า สำหรับท่องเที่ยวที่จะมาเดินทางมาเที่ยวอุ้มผางเพราะว่าหนึ่งระยะทางไกลต้องเวลาเดินทางกลางคืนแต่ติดเคอร์ฟิวมาถึงเช้าอุ้มผางอันนี้ก็มีส่วนที่ว่า ก็ผู้ประกอบการก็กังวล นะครับ
ของที่ใช้ในรีสอร์ทนี้ก็เสียหายหมด สภาพที่นอนทิ้ง ผ้าปูที่นอนก็ทิ้งค่ะ ทุกอย่าง <laughs> กองไว้ตรงโน้นค่ะ เยอะเลย
เสียหายหมดเลยใช่ไหม
ทิ้งหมด ค่ะ เสียหายหมดเลย
เครื่องใช้ไฟฟ้าหมดเลย
ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าหมดเลย
หลังจากน้ำมาแล้วมีอะไรลอยไปกับน้ำบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ก็ของที่เป็นหม้อเป็นเครื่องใช้ เครื่องใช้ที่โรงอาหารนะคะหลายหมดเลยค่ะ
ไปหมดเลย
ไปหมดเลยค่ะ ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้แช่ แล้วก็ถังแก๊สที่นี่ปกติจะใช้แก๊ส แก๊ส เอ่อทำน้ำอุ่นนะคะ
อืม
ค่ะ ก็ถังแก๊สก็ไปเป็นสิบถังเหมือนกันค่ะ ก็เสียหายเยอะค่ะ ไหลไปหมดเครื่องซักผ้าอะไรก็ไหลค่ะ
คุณยายสวนบุญญพรรีสอร์ทค่ะ คุณยายอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้ว ทีนี้ก็ก็ ถือเป็นการ พักผ่อนได้คุยกับญาติที่มาพักเนี่ยก็เหมือนญาติพี่น้องอยู่อย่างไม่ได้คิดอะไรนะคะ อยู่แบบเหมือนญาติเข้ามาเยี่ยมเราเราก็ดีใจแล้ว ไม่คิดว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรนะคะ บางทีก็ให้พักฟรีบ้างอะไรบ้าง แล้วทีนี้น้ำท่วมเนี่ยทั้งหมดนี่สี่สิบห้องค่ะ
อยู่ห้อง
สี่สิบห้องค่ะ ของก็ทีวียี่สิบห้าเครื่อง แอร์ก็มีนะคะ แล้วก็ที่หลับที่นอนหมดเลยค่ะ
อือฮึ
หมดทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ แม้แต่บ้านที่ยายพักอยู่นี่นะคะ ก็เขาค้างผ้าห่มไว้ให้ผืนหนึ่งเอาไว้ให้ห่มมั้ง อายุมากเขากลัวจะหนาวมั้ง มีผ้าห่มไว้ให้ผืนหนึ่งค่ะ ก็ได้ใช้ผ้าห่มอันนั้นห่มทุกวันนี้ ที่นอนไม่มีค่ะ อะไรไม่มี เตียงข้างล่างนะหลุดหมดค่ะ อ่ะก็ขอขอบคุณ ทางกรมป่าไม้เขาส่งลูกน้องมาช่วยล้างช่วยขัดให้นะคะ แต่ก็ยังไม่หมดค่ะ มาตอนนั้นมันยังไม่แห้งค่ะ ค่ะ ก็ต้องให้ค่าอ่ารถไถบ้างรถอะไรที่เข้ามาช่วยนะคะ ฉีดน้ำออกเอาของออกอะไรอะค่ะท่านคะ
ครับก็น้ำตกทีละซูแหล่งท่องเที่ยวอำเภออุ้มผางหลักของของอำเภอเราเนี่ยจังหวัดตากเราเนี่ย ฤดูกาลนี้ยังไม่ได้มี แผนการเปิดเป็นทางการนะฮะ เพราะว่ายังติดเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดอยู่ ก็คงรอฟังข่าว นะจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากว่า จะ เปิดให้อุ้มผางเที่ยวได้เมื่อไหร่คือไทยเที่ยวไทยนี่นะฮะก็เตรียมพร้อมกันอยู่ก็รอฟังดูว่า ถ้า เปิดให้ไปเที่ยวทีละสูได้ทางผู้การก็คงจะ ทำการตลาดนะแจ้งผู้นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนอุ้มผางต่อไปนะครับ ครับผม ผมลวิทย์โชติธนวัฒน์ชัย เป็นประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์อุ้มผางนะครับ ที่ ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะฮะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี สึนามิดอยนะฮะที่ทำให้น้ำท่วมในอุ้มผางเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะที่ลุ่มต่ำติดลำห้วยนะฮะ ก็ทำให้ผู้ประกอบการเราเนี่ย ได้รับความเสียหายเบื้องต้นที่สำรวจได้ก็ สิบสาม ราย ถ้าคิดเป็นวงเงินเสียหายก็ร่วม สามสิบ ล้านบาทนะฮะอันนี้ก็ บางรายนี้ก็คงจะต้องยุติ การดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวเพราะว่าเสียหายมากต้องเริ่มต้นที่ศูนย์หมดเลยนะบางรายก็ติดลบแล้วครับตอนนี้ มีมีจำนวนน้อยที่จะฟื้นฟูได้เร็วนะฮะน่าจะใช้เวลาหลายเดือนนะครับ ส่วนผู้ประกอบการท่องเที่ยวอุ้มผางเนี่ย ก็อีกประมาณอีกครึ่งหนึ่งที่น้ำไม่ท่วมก็ยังยังสามารถบริการรับนักท่องเที่ยวได้ปกตินะฮะ ครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวหลักของอุ้มผางเราเนี่ย คือเราจะมีการล่องแก่งต้นน้ำแม่กลองไปชมน้ำตกทีละซูเอ่อทีละจอสายลุงไปทีละซูดูทะเลหมอกเท่านั้นเอง เพราะแอเรียเนี่ยมันอยู่ห่าง ห่างอ่าถ้าทีละซูห่างจากอุ้มผางเนี่ยประมาณสี่สิบกิโลเมตรไปกลับได้สะดวกนะฮะ การล่องล่องแพยางก็ไปได้สะดวก ได้ดูการท่องเที่ยวถ้าน้ำก็เป็นปกติถ้าน้ำมาเยอะเราก็ไม่ได้ไปกันแล้วแต่ว่าช่วงน้ำลดนี่ก็เข้าเข้าเข้าสู่ระบบการท่องเที่ยวปกตินะฮะก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ทั้งนี้ว่าเรื่องปัญหาเรื่อง เอ่อนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอุ้มผางเนี่ยอย่างน้อยมานอนกันหนึ่งคืน สองคืนนี้เต็มที่ละ นะก็ เอ่อความถี่ในเรื่องการจะสัมผัสกับชุมชนเนี่ยมันมีน้อยมาก และปลอดภัยเรื่องโควิดนะครับผมว่านะแล้วก็การเที่ยวเนี่ยเราเที่ยวในใน ในโซนของ อ่าเทศบาลในโซนของอ่าหมู่บ้าน ที่ใกล้ใกล้ชิดกับอำเภอแค่นั้นเองไม่ได้ออกไปนอกพื้นที่เช่นหมู่บ้านต่างๆนะมีน้อยนะมันเวลาไม่มีละก็มีล่องแพไปเที่ยวสู่ดูเทมันก็กลับกันหมด แต่เรื่องปัญหาเรื่องแพร่ระบาดไวรัสโควิดนะส่วนใหญ่นี่จะเป็นรอบนอกอยู่ที่ หมู่บ้านชายแดนนะเป็นเป็นหลักนั่นเองนะครับก็อยากจะให้ ส่วนเกี่ยวข้องนะเร่งเร่งรัดพิจารณาเปิดท่องเที่ยวให้อุ้มผาง นะอันหนึ่งนะสอง ให้เร่งรัดเนี่ยเยียวยานะกับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้เป็นอย่างมาก นะครับ สำหรับผมเองในฐานะประธานก็ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านเอกสารแจ้งรายงานแล้วก็ อำนวยความสะดวกเรื่อง อไป ช่วยให้กำลังใจนะเอาแจกถุงยังชีพ <laughs> ได้ประมาณนี้แหละครับ
น้ำน้ำห้วยแม่กลองนี่ปกติก็ ถ้าไม่มีฝนมีอะไรน้ำก็จะใสค่ะใสสะอาดใช้ได้ ก็ ถ้าฝนมาน้ำก็จะขุ่นค่ะ ค่ะ
เราสังเกตได้คือน้ำจะขุ่นอยู่แล้ว
ค่ะน้ำจะขุ่นค่ะ
น้ำท่วมขนาดไหน
มิดหลังคาเลยค่ะ
อืม
มิดหลังคาเลย
สูงมากนะ
สูงมากค่ะ
อืม ท่วมประมาณกี่ชั่วโมง
ท่วมตั้งแต่ หกโมงเช้า จนถึงหนึ่งวันนะคะ จาก
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง
น้ำถึงลด
ค่ะน้ำถึงลดค่ะ
อืม
ครับก็ในฐานะผมประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ผางก็ได้รวบรวม นะ ผู้การที่ได้ถูกน้ำท่วมครั้งนี้แล้วพร้อมประเมินค่าใช้จ่ายเบื้องต้นไปด้วย รูปถ่าย แล้วก็จะทำบันทึกถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าทางททท.ตำรวจท่องเที่ยวหรือกระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวนะผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ยนะก็ขอความ ใครว่าลองลองทุกไปนะฮะว่า จะมีช่องทางช่วยผู้ประกอบการอย่างไรบ้าง เบื้องต้นคงจะเป็น เท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับเรื่องของ
ค่ะรีสอร์ทนี้ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่กองนะคะ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับลำน้ำแม่กองค่ะ ซึ่งน้ำแม่กองเอ่อเป็น น้ำที่ไหล เขาเรียกอะไรต้นน้ำแม่กองนะคะ
อืมธรรมชาติเหรอ
ค่ะก็ยัง ตั้งแต่เกิดมาก็ครั้งนี้ละค่ะที่เกิดอุทกภัยที่น้ำเยอะ มาไวไปไวค่ะ เยอะมากเลยสร้างความเสียหายให้กับ รีสอร์ทมากค่ะ นี่ค่ะสภาพน้ำ ที่มามาแรงมากค่ะมาแรงท่วมถึงหลังคาเลย <laughs> ตอนนี้ก็เสียหายมากเลย ปกติก็ ช่วงนี้ก็จะเตรียมกันละค่ะ ว่าเดือนพฤศจิกายนนี่ ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาละ
หมดที่นอนอะไรเสียหมดเลย
เสียหมดเลยค่ะ
อืม
เสียว่าอันนี้ ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ทิ้งหมดเลยค่ะ
อืม คิดว่าจะทำยังไงต่อครับเนี่ย
ก็ยังไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าจะไปได้ต่อหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
อืม อยากให้ หน่วยงานอะไรมาช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาจะมาช่วยหรือเปล่า
อืม นะ
ค่ะ
ก็อย่างน้อยก็มา
ค่ะ ก็มาดูแลมา
เยี่ยม
ดูบ้างก็ดีเหมือนกัน <laughs>